สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเหนือครับผมนะครับ วันนี้นะครับก็อยู่กับเกม Minecraft นั่นเองนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นเซิร์ฟเวอร์นะครับเป็นเซิร์ฟเวอร์เอาชีวิตรอดนะครับ แบบยุคไดโนเสาร์นะครับ ก็จะมี พี่คนนึงมาเล่นด้วยนะครับ แต่ วันนี้เขาไม่ว่างนะครับ เดี๋ยวจะมาน่าจะมา EP หน้านะครับ รอโหลดแป๊บนึง อ่ะนะครับสำหรับใครที่อยากเล่นนะครับ สามารถเข้ามาเล่นได้นะครับ ก็เข้าไปที่เซิร์ฟเวอร์นะครับ แล้วก็ เลื่อนมาหา add server นะครับ ก็กด add ไป นะครับ name server นะครับ ตั้งอะไรก็ได้นะครับ ส่วน IP นะครับ ตั้งเป็นเหนือครับผมนะครับ .aternos นะครับ .me แบบนี้นะครับ พอร์ตตั้งเป็น 50919 นะครับ แล้วก็กด play ได้เลยนะครับ แต่อันนี้ผม add ไว้แล้วนะ นี่นะครับ เซิร์ฟเวอร์นะครับ น่าจะเปิดแบบ 24 ชั่วโมงนะครับ จะมีบอทอยู่ด้านใน มีบอทอยู่ด้านในตัวหนึ่งนะครับ ก็ทำให้เซิร์ฟเวอร์เปิดได้แบบ 24 ชั่วโมงเนาะ แต่อันนี้ผมอาจจะไม่ได้เปิด 24 ไว้นะครับ บางมันก็แล้วแต่ด้วยบางวันนะครับ ก็เป็นว่าถ้าอยากเล่นก็เข้ามาได้นะครับ ตามพอร์ตนี้เลยเข้ามาเล่นได้นะครับ ก็ถ้าเข้ามาแล้วเจอเซิร์ฟเวอร์ออนไลน์แล้วมีคนอยู่ 2-3 คนก็แสดงว่าผมกำลังอัดคลิปอยู่ หรือไม่ก็กำลังเข้ามาเล่นตอนหลังบ้านนะครับ ตอน หลังใหม่เนาะโอเค เดี๋ยวรอเข้าเซิร์ฟแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวทุกคนผมว่ามันนานแปลกๆนั่นไง เน็ตกาก เน็ตไม่ดี Wi-Fi ทำไมอยู่ดีๆ Wi-Fi ก็ช้า แป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวลองเข้าใหม่ดู อาจจะเซิร์ฟเวอร์ ping เกินอ่ะเมื่อกี้ หรือไม่ก็ Wi-Fi ผมช้าเมื่อกี้ ได้แล้วได้แล้ว ได้แล้วขึ้น Modify World แล้ว เมื่อกี้น่าจะเน็ตผมช้ามั้งก็เลยเป็นอย่างนั้น โอเค เดี๋ยวจะมาบอกด้วยว่ามี mod มี add-on อะไรบ้างในเซิร์ฟเวอร์นะครับ รอมันเข้าแป๊บนึง โอเคครับ ตาม step เลยครับ mod ไดโนเสาร์ก็ต้องมี add-on ไดโนเสาร์อยู่แล้วใช่ไหมครับ ทีนี้นะครับ เราจะมี bot ตัวนี้นะครับ เป็น guidebook มัน mod อะไรเอ่ยเดี๋ยวผมขอดูก่อนอ๋อ mod ไดโนเสาร์นะครับ เป็นวิธีการผสมพันธุ์การอะไรต่างๆนะครับ ของ mod ไดโนเสาร์นะครับ นี่นะครับ กลับไปดูก่อน อันนี้อะไรเนี่ยเครื่องช็อตไฟฟ้าอะไรพวกนี้นะครับ เครื่องฟักไข่ เนี่ยชุดเกราะประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นวิกิไดโนนะครับ ก็คือจะเป็นข้อมูลไดโนเสาร์กินพืชอันนี้อะไรก็ไม่รู้ผมจำไม่ได้ แต่อันนี้กินเนื้อนะครับ หรือจะดูทั้งหมด เดี๋ยวผมขอดูกินพืชนะครับ กินพืชก็จะมีตัวนี้เลย มีเยอะนะครับ มีทุกแทบทุกตัว เนี่ยเปิดดูได้นะครับ เดี๋ยวผมขอเพิ่มเสียงเกมนิดนึง นี่ครับมีเยอะ มีทุกตัวนะครับ นี่เห็นไหมทีนี้เดี๋ยวผมไปดูตัวนี้บ้างไปดูตัวกินเนื้อ เข้าไปดู นี่ มีเยอะนะครับ อันนี้อโลซอรัส อินโดแรปเตอร์ อินโดมินัสเล็ก มีครบนะครับ ใหม่ๆทั้งนั้นเลยนะครับ คาโนไม่ใช่คาโนตัวอะไรไม่รู้ ไม่ค่อยรู้เรื่องไดโนเสาร์เท่าไหร่นะครับ นี่อันนี้เป็น อ๋อ อันนี้เป็นพวกคอยาว หรือกึ่งกินพืชกึ่งกินเนื้อผมก็ไม่รู้เหมือนกัน หรือเป็น อ๋อไดโนเสาร์ที่แบบมีโล่ป้องกันสูงหรือเปล่า น่าใช่นะครับ อันนี้ผมไม่รู้กันผมเดา ผมไม่ค่อยรู้เรื่องไดโนเสาร์อะไรเยอะขนาดนั้นนะครับ อันนี้เป็น mod Woodenพัดนะครับ ก็คือเป็นพวกอุปกรณ์ พวกชุดเกราะอะไรต่างๆนะครับ เนี่ยหรือเป็นแบบพวกดาบพวกอะไรต่างๆ ที่เพิ่มเข้ามาใหม่นะครับ มีเยอะนะครับ ทีนี้ Easy Redstone นะครับ ก็คือเป็นการสร้างแผงวงจรแบบอัตโนมัตินะครับ แบบพวกฟาร์มอะไรต่างๆ อัตโนมัติ อะไรวะ <laughs> ก็คือเป็นฟาร์มอะไรแบบอัตโนมัติ ขอแค่เราเตรียมของให้ครบ มันก็จะสามารถสร้างให้เราได้นะครับ อันนี้ guidebook ของไอ้เจ้า mod นี้นะครับ ก็วันนี้ทุกคนน่าจะเคยเล่นอยู่แล้วแหละนะครับ ก็มาแบบตัวสีฟ้าๆเป็นรูปเกียร์นะครับ ทีนี้ mod นี้เป็น mod แลกของนะครับ โดยการที่เราจะใช้เครื่อง เดี๋ยวทำไมมันไม่เปิดกลับหลัง กลับหลังยังไงเอ่ยมันจะเป็นการใช้เครื่องนะครับ เนี่ย เครื่องนี้ในการเอามาแบบแลกของนะครับ เช่นดิน1อัน แลก4อันเป็น gravel 256 อันเป็นเพชร1อัน เพชร3ก็เป็นเพชร3ก็คือไม่สามารถโกงได้นะครับจะเป็นประมาณนี้นะครับมี mod ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ mod แต่ง GUI นิดนึงนะครับ เพื่อให้ GUI สวยขึ้นนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ก็อันดับแรก basic ครับ ตัดต้นไม้ก่อนเลย ขออภัยด้วยนะครับ ภาพอาจจะดูกากๆนิดนึงนะครับ เพราะผมปรับภาพลงสุดเลยนะครับ เพราะว่าหนึ่งเลยการ lag นะครับ เพราะโทรศัพท์ผมก็ไม่ได้แรงอะไรขนาดนั้นนะครับ แล้วตอนอัดคลิปไปด้วยนี่ยิ่งจะ lag ไปใหญ่นะครับ ก็เลยต้องปรับกากๆไปนิดนึงนะฮะ ขออภัยด้วยอาจจะขัดหูขัดตาใครบางคนนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มกันที่ตัดไม้ก่อน ผมจะตัดมาก่อนนะครับ ต้นหนึ่งแล้วก็เอามาคราฟเป็นโต๊ะคราฟก่อนนะครับ โต๊ะคราฟ โอ้คลิกไม่โดน อุ้ย เผื่อคราฟมันสองอันเลย ชิบหายแล้ว ไม่เป็นไรหรอก craft stick มา ปึ้ง เดี๋ยวผมจะ craft ขวาน craft อะไรก่อนนะครับ เนี่ย มีอุปกรณ์อะไรพวกนี้ให้นะครับ ก็คือมาจาก mod World Plus นะครับ เดี๋ยวผม craft ไอ้นี่ด้วย แค่นี้ก่อนนะครับ เริ่มต้น ทีนี้เดี๋ยวเราไล่ตัดไม้ไปสักระยะหนึ่ง ให้ได้ไม้มาประมาณกองนึง เนี่ย แล้วก็เวลาตัดก็จะปลูกต้นไม้คืนให้ด้วย ถ้าเรามี sapling ในตัวนะ เดี๋ยวผมไล่ตัดไม้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมไล่ถางป่าตัวอะไรเนี่ย อะไรอะ คอมปี้เหรอ ขอเนื้อหน่อย คอมปี้ อ้าว ตายเลย ไม่ได้เนื้อด้วย สงสัยตัวเล็กเกิน โอเค ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเอาไปมาเร่ง speed เลยแล้วกันครับ ในช่วงนี้เดี๋ยวผมจะตัดไม้ถางป่าก่อนนะครับ น่าจะใช้ประมาณชุดหนึ่ง ไป เอ๊ะ เดี๋ยวนะครับทุกคน อันนี้ตัวอะไรเนี่ย อ๋อ ตกใจหมด ดีนะที่ไม่ใช่กินเนื้อ โอเค ดีละที่ไม่ใช่กินเนื้อ ถ้ากินเนื้อนี่ผมชิบหายเลยนะครับ โอ้ เริ่มค่ำแล้วด้วย โอ้ย ไม้ไปค้างอะไรนั่นบนนั้นล่ะ ต่อบล็อกขึ้นไปเก็บ คืนแรกก็ตาม step ครับ อยู่ในถ้ำไปก่อนนะครับ สำหรับคืนแรก ไม่อยู่ในถ้ำก็ต้องอยู่บนต้นไม้ ต้องรอดูเอานะครับ อุ้ย ลืมบอกนะครับ อันนี้เป็นโหมด hardcore เอ้ย ไม่ใช่ hardcore เป็นโหมด hard นะครับ โอ้ย เรายิ่งโจมสู้ไม่เก่งซะด้วย ไอ้เราก็ PVP ไม่เก่ง โอเค ได้ไม้ชุดหนึ่งแล้วเดี๋ยวผมตัดให้ขวานพังก่อน เราไปหาที่พัก ตอนนี้เริ่มมืดแล้วนะครับทุกคน ผมว่าเจาะตรงนี้เลยดีกว่า มีหินอยู่ อ๋อลืม ถ้ามันเป็นแบบนี้มันจะไม่สามารถตัดล้มได้ลืมไป อ่ะเอาแค่นี้ก่อน เดี๋ยวผมเจาะตรงนี้เข้าไปเลยแล้วกัน ไปเจาะ เฮ้ยต้องขุดหลุมไปก่อนครับ กลายเป็นหนูไปก่อน เป็นหนูไปก่อน มุดรูไปก่อนนะครับ ปลอดภัยไว้ก่อนคือการแอะ โอ้ซอมบี้หลอยหลัง โอ้ อะไรเนี่ย เนี่ยอันกลางคืนอันตรายมาก เดี๋ยวผมกลับไปที่เดิมก่อนนะครับ นี่แหละที่ผมไม่เล่น hardcore เดี๋ยวมานี่นะครับ อุ้ยลืมเปลี่ยนภาษา เดี๋ยวผมขอตัดไม้อีกนิดนึง โอเคครับ เดี๋ยวเราไปหาที่หลบกันดีกว่า เดี๋ยวผมเจาะตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ เจาะตรงนี้เลย เจาะแม่งตรงนี้แหละ <laughs> เอาจะได้แบบง่ายๆนะครับ โอเค เดี๋ยวเราเจาะตรงนี้เลยนะครับ เจาะครับ เจาะ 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 คลิปแต่ละคลิปนะครับ ผมจะพยายาม อัดไม่ให้เกิน 30 นาทีนะครับ แล้วก็หรืออาจจะอัดเกินนะครับ แต่ก็จะพยายามตัดไม่ให้เกิน 30 นาที อาจจะเกินบ้าง แต่ก็พยายามจะไม่ให้เกินนะครับ เพราะหนึ่งเลย มันตอนเกิน 30 นาทีแล้วมัน export ช้านะครับ 1 2 ก็คือ ยังไม่อยากอัดยาวเท่าไหร่ มัน ขี้เกียจเล่น <laughs> คือ ประเด็นหลักๆนะครับ ก็คือ เดี๋ยวมีคนมา โอเค มาละ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ผมได้ยินเสียงธนู นั่น AI มันก็โง่เนาะ ยิงเราไม่โดนเนี่ย นี่ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมขุดรูใหญ่ๆก่อน ฝังตัวคราฟก่อนดีกว่า <laughs> แล้วเราก็จะคราฟ ไอ้นี่มา pickaxe หิน ทุกคนผมจะบอกอะไรให้นะ คือเวลาที่เราเล่น แล้วเรา craft อาวุธมา เช่นผม craft ดาบยาวตัวนี้มาใช่ไหมครับ damage แรงจริง แต่เวลาเราถือดาบยาวมันจะหนักนะครับ แต่ถ้าเป็นดาบสั้นอ่ะ มันจะทำให้วิ่งเร็วขึ้นก็คือมันเบา นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ damage ก็จะเบาลงนะครับ แต่ละดาบมีเอฟเฟกต์ของมันนะครับ มี particle มีเอฟเฟกต์อะไรของมันนะครับ เดี๋ยวผมขอเจาะก่อนนะครับ สร้างบ้านก่อน EP แรกก็ไม่มีอะไรเยอะหรอกนะครับ ก็มาหาที่อยู่พื้นฐาน ที่อยู่อาศัยเบื้องต้นไว้ก่อนนะครับ แล้วก็อาจจะไปจับไดโนเสาร์นะครับ หรือไปฆ่าไดโนเสาร์ให้ดูนะครับ อาจจะเอามาทำเนื้อไดโนเสาร์นะครับ คือเนื้อไดโนเสาร์เนี่ยเวลาเราปิ้งนะครับ แล้วเนื้อไดโนเสาร์คือแบบเลือดเราหิวอยู่แบบหิวทุกหลอกดอกอ่ะ ก็คือแถบอาหารอ่ะ เราหมดไปแล้วเรากินก็คือแบบเต็มเลยนะครับ หรือเกือบเต็มเนี่ยผมก็จะไม่ได้น่าจะเต็มหรือเกือบเต็มเนี่ยที่รู้คือได้เยอะมากแถมได้เอฟเฟกต์ป้องกันด้วยเอฟเฟกต์ป้องกันแล้วก็เอฟเฟกต์อะไรอีกนี่แหละ มันได้2เอฟเฟกต์เนาะคือแบบดีมากเนื้อไดโนเสาร์อะเรากินเข้าไปคือเราอึดเลยนะครับ เดี๋ยวผมพาไปล่าไดโนเสาร์นะครับ เดี๋ยวขอสร้างตัวนี้ให้เสร็จก่อนแล้วก็ในวิกิไดโนนะครับ หนังสืออันนั้นอ่ะ มันจะบอกด้วยว่าไดโนเสาร์เกิดที่ biome ไหนนะครับ แล้วก็ชื่ออะไรนะฮะมีโมเดลให้ดูนะครับโอเค ทีนี้เดี๋ยวผม craft เตาเผานิดนึงนะครับ เตาเผาอยู่ไหนเอ่ยอยู่นี่ โอเค ทีนี้เราจะเอาเตาเผามาวางไป ปึ้ง ทีนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเผาไอ้นี่กัน มาเผาไม้นะครับ เพื่อเราจะเอาไม้มาเป็นถ่าน เพราะตอนนี้เรายังขุดหาถ่านไม่เจอ โอ้โห ยังมืดไม่กล้าออกไปแล้ว ไม่ออกไปแล้ว ปลอดภัยไว้ก่อนนะครับ ปลอดภัยกับชีวิตไว้ก่อน เดี๋ยวมันจะชิบหายทีหลังข้ามหมดเลยแล้วกัน อุ้ย ข้ามหมดเลย นี่ อะไรวะเนี่ย ทุกคนไม่ต้องตกใจนะครับ เวลาเราค้ามาแล้วอยู่ดีๆมันแบบ เอ้า ไม่เข้าช่องเดียวกันแล้วอยู่ดีมันเปลี่ยนช่องอะไร ไม่ต้องตกใจนะครับ ตอนที่เราค้ามา เห็นตัวหนังสือสีฟ้าไหมครับ มันคือ point ในการแลกนะครับ ยิ่ง point เยอะ ยิ่งแลกได้เยอะนะครับ ก็คือตอนแรกเวลาค้ามา มันจะยังไม่มี point แต่พอเราไปสร้างหนึ่งก็คือมันจะลบไอเทมของเราออก แล้วมันก็จะ craft ให้เราใหม่ให้มันจะเสกให้เราใหม่ ก็คือเสกเป็นไอเทมที่มี point นั่นเองนะครับ อันนี้มาจาก mod เครื่องแลกของนะครับ โอเค เดี๋ยวผมสร้างประตูไว้ ปลอดภัยไว้ก่อนนะครับ สร้างประตูไว้ เผื่อซอมบี้มาลอยดากอีกนะครับ ชิบหายเลย ทีนี้นะครับ เดี๋ยวเรา craft ไม้ stick นิดนึงนะครับ แล้วก็ craft torch คืนแรกนะครับ ผมว่าเราน่าจะได้ปักหลักปักฐานที่นี่นะครับ แล้ว EP แรกนะครับ ก็ปักหลักที่นี่ก่อน ส่วน EP ต่อไปเดี๋ยวเราจะพาพี่เขาไปออกเดินทางนะครับ ไปหาจับไดโนเสาร์กันนะครับ EP นี้ผมขอไดโนเสาร์ของผมก่อน EP หน้าเดี๋ยวพาพี่เขาไปเอาไดโนเสาร์ของพี่เขา โอเค อุ้ย creeper วิ่ง โอ้ย ติด โอ้โห ออกมาทีไรเละทีนั้น เดี๋ยวผมไม่อยากตายเอะ พูดจะไม่ทันขาดคำ ตายซะแล้ว ยังพูดไม่จบเลยไม่อยากตาย โอ้โหทำไม skeleton เยอะจังอ่ะเซิร์ฟเวอร์อาจจะหน่วงๆนิดนึงครับ ขออภัยด้วย เดี๋ยวผมปิด fall damage ให้นะครับ EP แรกลืมปิดอ่ะ เดี๋ยวไม่เป็นไร EP ต่อไปเดี๋ยวผมปิด fall damage นะครับ จะได้ไม่เจ็บเนาะ แล้วก็เล่นสะดวกสบายขึ้น โอเค เราอุดไว้ก่อน อุดไป อุดไป อุดให้หมด โอเค บ้านเราเป็นรูเลยครับ เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ อ๋อ ดีโล ดีโล เสียงแบบนี้ดีโล อยู่ไหนอ่ะ เข้าบ้านก่อน อันดับแรก ปึ้ง เข้าบ้านก่อน สิ่งแรกที่ทำได้ เข้าบ้านก่อน ปลอดภัยที่สุด เดี๋ยวครับกล่องนิดนึงนะครับ อ่ะ กดผิด ชิปหายเลย <laughs> เดี๋ยวขอเข้าเซิร์ฟเวอร์ใหม่แป๊บนึงนะครับ โอเคครับทุกคนเข้าเซิร์ฟเรียบร้อยแล้ว โอ้โห กดผิดอ่ะ ผมเผลอไปกดโดนปุ่มไอ้นี่ ปุ่ม home แล้วมันก็เด้งไปเลยอ่ะ โอ้โห ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เล่นแบบชิวๆครับ เล่นเกมเป็นการเล่นเกมคือเป็นการเล่นเอาสนุก เอามัน ไม่ได้เล่นแบบจริงจังขนาดนั้นนะครับ คือถ้าผมเล่นเกมผมจะเป็นคนแบบเล่นเอาสนุกเฉยๆ ไม่ได้จริงจัง แพ้ก็แพ้ ชนะก็แพ้ ตายก็ตายนะครับ ก็เลยอาจจะไม่ได้จริงจังอะไรขนาดนั้น แล้วก็หัวร้อนยากนะครับ เกมเขามีไว้ให้ผ่อนคลายแล้วก็ผ่อนคลาย ไม่ใช่จะยิ่งเล่นยิ่งหัวร้อน ไม่ใช่นะครับ ฝากด้วยนะครับ ก็คือใจเย็นๆไว้นะครับ เดี๋ยวผม เฮ้ย อันนี้อะไรนะ เซราโตเหรอ ใช่ไหม ผมจำชื่อมันไม่ได้ เอาเป็นว่าจัดเลยแล้วกัน อุ้ย แรงมาก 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 ทุกคนแรงมาก แอะ ก็คือเราน่าจะต้องใช้ลูกธนูในการจัดการกับมัน มันถึงจะไม่ตายนะครับ แต่ถ้าเกิดเราอยากตีใกล้ก็ตายตายเกิดเกิดอยู่อย่างเงี้ยนะครับ แรงมากอะ โอ้โห ตีโคตรแรง ขนาดไอเนี่ยตัวกินพืชไอเนี่ยมันยังตีแรงขนาดนี้ แล้วบ้านผมอยู่ไหนเนี่ย ชิบหายละ ทุกคนผมหลงทาง เดี๋ยวบ้านผมอยู่ไหน พิกัดอะไรเอ่ย -90 เอ้ยลบ38 -38มันอยู่ไหน ลบมันอยู่ฝั่งไหน โอเคฝั่งนี้ เลาะไปตามตีนเขา แล้วก็เจอบ้าน มั้ง <laughs> จำได้มันอยู่แถวนี้ นี่เจอแล้ว เจอแล้ว ปักทอชนิดนึง โอเค จะได้สว่าง จะได้รู้ว่าตัวนี้เป็นบ้านเรา เวลาเราเดินผ่านมาใช่ไหม มันก็จะสว่างไง เราก็จะรู้ว่า นี่มันสว่างแสดงว่าตรงนี้มีบ้านเรา ไม่รู้เกี่ยวหรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวเรามาคิวเซลโตต่อเลยแล้วกันนะครับ อุ้ยตายแล้ว ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆผมตีแรงขึ้นมาไม่ใช่นะครับ มันเลือดน้อยอยู่แล้วเมื่อกี้ นี่ครับ การฆ่านะครับ เราเวลาเราฆ่าได้นะครับ เราจะได้เนื้อไดโนเสาร์นะครับ ก็คือเป็นเอาไปเทมไดโนเสาร์ได้ เอาไปปิ้งกินได้นะครับ หนังไดโนเสาร์นี่ ถ้าจะไม่ผิดน่าจะคราฟชุดเกราะนะครับ น่าจะใช่ คราฟชุดเกราะ แล้วก็พวก กระเป๋าไดโนเสาร์นะครับ แล้วก็อานม้า ส่วนแอมเบอร์นะครับ ก็คือจะมี DNA ก็คือเอา DNA ไปสกัดได้นะครับทุกคน อุ้ยทุกคนผมตาย ดีโลน่าจับนะ การจับเราสามารถยัดเนื้อให้มันแบบสดๆได้เลยนะครับ หรือเราจะใช้วิธีการไอ้นี่ก็ได้ครับ วิธีการแบบเขาเรียกอะไรนะ ผมนึกศัพท์ไม่ออก วิธีการสกัด DNA แล้วก็เอาไปป้อนใส่ไข่นะครับ มันก็จะเชื่องเลย แต่วิธีนี้ก็คือเทมยากนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดู ตามนั้นครับ มัน tame ยากนะครับ ถ้าจะ tame แบบนี้ก็เลย แนะนำให้สกัด DNA เอานะครับ งั้นเอาเป็นว่าผม เก็บน้องเลยแล้วกัน หรือเราเอากินเนื้อตั้งแต่ EP แรกเลย เอาไหม ได้นะผมว่า โอเค งั้นเดี๋ยวผมล่อน้องขึ้นมานะครับ น้องอยู่ไหนเอ่ย ขึ้นมา อุ้ย ผมต่อบล็อกขึ้นครับ ต่อบล็อกขึ้น ต่อบล็อกขึ้น โอ้ย มันมาบังต่อไม่ได้ ไม่เป็นไร เดี๋ยวต่อไปก็ได้ อยู่ไหน เดี๋ยวผมจะไล่กัดมัน เฮ้ย ตัวอะไร มัน tame ยากนะครับทุกคน ถ้าจะ tame แบบเนี้ย มัน tame ยากมากนะครับ กินพืช tame ได้เหมือนกันนะครับ เราเก็บใบไม้มา tame นะครับ tame แบบนี้ได้เหมือนกันนะครับ แต่ไม่แนะนำ เฮ้ย จังหวะนี้แหละ จังหวะที่มันไปกัดตัวอื่นอยู่ อย่าเพิ่งตายนะ อย่าเพิ่งตายนะ ขอ tame ก่อน ขอ tame ก่อน ขอ tame ก่อน อย่าเพิ่งตาย ขอ tame tame ได้ไหม tame ได้แล้ว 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 ติดแล้ว ทุกคน ได้แล้ว ได้แล้ว ผมได้น้องแล้ว ขี่ได้ไหมเอ่ย นี่ ผมได้น้องมาแล้ว โอ้โห ทุกคน เลือดน้อง เกือบตายอ่ะ เดี๋ยว ให้น้องกินเลยแล้วกัน วิธีฮิวเลือดไดโนเสาร์นะครับ มันจะมีอยู่2วิธีนะครับ วิธีแรกคือให้น้องกินอาหารนะครับ แต่อันนี้จะค่อนข้างสิ้นเปลือง วิธีที่2คือให้น้องนอนนะครับ มันจะเป็นการ เพิ่มเลือดไปในตัวนะครับ โดยการที่เราจะให้นอนนะครับ เดี๋ยวผมให้ดู เวลาน้องลุกน้องจะขู่นะครับ ทีนี้วิธีให้น้องนอนนะครับ ถ้าเราไปคลิกขวาเฉยๆนะครับ มันจะเป็นการขี่ แต่ถ้าเรากดชิปคลิกขวาเป็นการให้น้องนอนนะครับ หรือว่านั่งก็แล้วแต่จะเรียกนะครับ เอาเป็นว่า EP 1 ผมประสบผลสำเร็จแล้วนะครับ ผมมีไดโนเสาร์เป็นของตัวเองเรียบร้อยนะครับ นี่ ทีนี้ เดี๋ยวเราไปหาเนื้อไดโนเสาร์นิดนึง ผมช่วยนะครับ เอาตัวนี้แล้วกัน มา ลูก จัดการเลยลูก เอาเลยลูก เอาเลยลูก ช่วยกันลูก เอา มันตายแล้วลูก อุ้ย พ่อขอโทษ อู้ กดผิดนิดนึง <laughs> เผลอไปจิ้มไดโนเสาร์ตัวเอง แล้วก็ดาบยาวนะครับ เวลาจิ้ม มันจะเลือดไหลนะครับ ติดเอฟเฟกต์เลือดไหล นะครับ ก็จะเป็นการติดสถานะเจ็บรัวๆนั่นเองนะครับ ก็ติดประมาณ3วินะครับ ไม่นานหรอก เดี๋ยวผมไปหาไดโนเสาร์ตัว อะไรก็สักตัวหนึ่งเพื่อฆ่าเอาเนื้อก่อนนะครับ โอเค ผมว่าผมเจอแล้ว ผมจะให้น้องไปฆ่าพาราซอนะครับ แต่ก่อนอื่นให้น้องนั่งก่อน น้องนั่งลงเร็ว ให้น้องหิวเลือดก่อนนะครับ ให้น้องเลือดเต็ม แล้วผมจะพาน้องไปคิวพาราซอเพื่อเอาเนื้อมานะครับ จริงๆ ถ้าเรามีเหล็กอะเรา What เกิดอะไรขึ้น What the เดี๋ยว อันนี้เน็ตหลุดเหรอ มันหลุดแบบ ถ้าเซิร์ฟเวอร์ปิดอะมันจะขึ้นว่า server is closed แต่อันนี้มันขึ้นแบบ disconnect แบบเน็ตหลุดเลย แน่นอน จริงด้วยเน็ตผม อ่ะเอาเป็นว่านะครับทุกคนเดี๋ยว ผมขอจบ EP นี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ มีปัญหาหลายอย่างแล้วไม่ไหวแล้ว ถ้าจะฝืนเล่นไปอีกกว่านี้แบบกลัวว่ามันจะติดติดขัดขัดไปมันจะตัดยากนะครับเอาเป็นว่าสำหรับ EP นี้นะครับ EP 1นะครับ Minecraft Dinosaur นะครับ Jurassic World Minecraft นะครับซีซั่นที่ 1 นี้นะครับ ก็มาคนเดียวนะครับ ผมเหนือนะครับ ช่องเหนือครับผมนะครับ ทีนี้เดี๋ยว EP หน้านะครับ เราจะมีพี่คนหนึ่งมานะครับ พี่เขาชื่อ A นะครับ ก็เดี๋ยวพี่เขาก็จะมาร่วมอัดกับเรานะฮะไปหลาย EP เลยนะครับ แต่ EP หน้าน่าจะมีนะครับอ๋อสำหรับ EP นี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ EP หน้านะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe นะครับ แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งด้วยนะครับ เวลาผมลงคลิปปุ๊บหรือไลฟ์ปุ๊บ มันจะแจ้งเตือนไปที่ท่านทันทีนะครับ ก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ อย่าลืมนะครับ ไปแล้วครับไว้เจอกันใหม่ครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมและสวัสดีครับ